นี่จ้ะเพื่อนๆวันนี้มีแม่คะนิ้งนะ นี่จ้า แม่คะนิ้งนะคะวันนี้ อากาศเย็น สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียพบกับบีอีกแล้ว เพื่อนๆคะวันนี้เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปซ่อมบ้านกันอีกแล้วนะคะ
Drücke.
วันนี้อากาศ หนาวนะคะหญ้าเป็นน้ำแข็งนะเพื่อนๆ ไป ไฟเขียวแล้วไปโทนี่ <laughs> ก่อนจะออกไปทำงานได้นี่ต้องพาน้องวิ่งน้องเดินนะคะ ก่อน ตรงนี้ก็เป็นนะคะ ตรงนี้มันโดนแดดบีก็คิดว่ามันจะไม่มีนะ วันนี้อากาศเย็นมากนะคะ จนแบบว่า หญ้านะเป็นน้ำแข็งเลยนะเพื่อนๆ <laughs> โทนี่ ปะ คิดว่าถ้าที่นี่เป็นนะ ที่สเตอร์ซิ่งต้องแบบว่าเป็นเยอะกว่านี้นะเพื่อนๆ ไปค่ะ เราไปซ่อมบ้านกันจ้าเพื่อนๆ ในรถนะเพื่อนๆหน้ากระจกรถเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยนะคะ อากาศเย็น <laughs> ตอนนี้แฟนบีนะคะกำลังไปขูดกระจกรถนะคะ เอาน้ำแข็งออกนะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะพากันไปซ่อมบ้านนะ แล้วก็มีลูกชายของแฟนนะคะ เขาว่างจากการทำงานเขาก็เลยจะไปช่วยพ่อเขานะคะขนของในห้องครัวนะคะลง เพราะว่าก็ได้นัดกันไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าว่าง ลูกชายเขาก็จะไปช่วยขนของ เรานัดเจอกันที่นั่นและเราก็จะทานอาหารเช้าที่นั่นด้วย หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเดินทางต่อไปที่สเตอร์ซิ่งเพื่อที่จะไปซ่อมบ้านค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรานะคะ กับลูกชายนะ นัดเจอกันที่แมคโดนัลล์นะคะ ตอนนี้ก็ พากันนะคะมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ บีจะมา ให้เพื่อนๆดูเนาะว่าเมื่อวานนี้นะคะได้งาน กันประมาณไหนนะคะ ก็ ลูกชายแฟนมีหมาด้วยนะคะ น้องหมาตัวใหญ่มาก แต่ว่าเป็นน้องโทนี่นะ โทนี่9 ปีนะคะ น้องหมา ของลูกชายชื่อพอลลี่นะคะ อายุน่าจะประมาณ 2-3 ปีนี่แหละ โทนี่นิกชมูสิกอ่ะ <laughs> โทนี่ชอบวิ่งไปหาขี้แมวนะคะ แล้วก็คุกนะคะ อากาศหนาวช่วงนี้นะคะ มันไม่ไหวนะ ที่จะอาบน้ำบ่อยๆ มามามา มาทางนี้ลูก มาค่ะ มา <laughs> ก็เมื่อวานนี้นะคะ ลูกน้องของ แฟนนะคะ ที่ว่ามาทำงานด้วยเนาะ เขาก็มาซ่อมตรงนี้นะคะ ตรงไหนที่มันเป็นรูนะคะ เป็นอะไรเขาก็ เอาปูนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ได้ทาสีนะเพื่อนๆ แล้วก็ล้างตรงนี้นะคะ ล้างทำความสะอาด ส่วนแฟนของบี มาโทนี่ komm her ปัว Komm เดี๋ยวเรา <laughs> นี่ค่ะ เมื่อวานนี้นางก็ปูงาน การันตี
Wohin?
In der Packung.
Ja, die Packung ist unten.
โอเค
Nein.
ตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่กันข้างบนค่ะเพื่อนๆ บีก็จะมารอแฟนนะคะ อยู่ที่ห้องนี้นะ แฟนเขาให้บีมารอที่ห้องนี้ ก็จะเอาไฮซุงตัวเล็กๆนะคะ มาเปิดด้วย แล้วก็เดี๋ยวบีนะคะ จะมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ บีก็จะมาเก็บนะคะ ให้มันเรียบร้อยนะคะ คือตอนนี้แฟนบีเขาทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้มาใส่สวิตช์ใส่ปลั๊กใส่อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะนะคะ เดี๋ยวบีจะทำความสะอาดตรงนี้นะคะ เก็บของพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวลูกไม่ได้ครับ ก็เนี่ยค่ะ อากาศมันหนาวมากๆนะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้นะ เดี๋ยวก่อน เมื่อวานนี้นะคะ บีนะเกือบแย่นะคะ อากาศมันหนาวมากๆเลย แล้วบีก็แต่งตัวมาแบบว่า ก็คิดว่ามันแบบว่าอุ่นแล้วนะคะ เสื้อ3ตัวกางเกง2ตัว แต่ว่า เมื่อวานนี้หนาวมาก แต่วันนี้นะคะ อากาศ โอเคนะคะ ไม่แบบทรมานเท่าไหร่นะ เตรียมมาพร้อมเลยนะคะ ถุงไม้ถุงมือ เตรียมหมวกมาด้วยนะคะ ก็มันหนาวมากๆเลยนะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ตอนนี้แฟนบีกับลูกชายนะคะ ช่วยกันขนของนะคะ พวกชั้นพวกตู้นะคะ จากห้องครัวนะคะออก เพราะว่าจะต้องทาสีนะคะ ตอนนี้สีทุกห้องนะคะ ได้ทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวบีนะคะ บีมาอยู่ข้างบน บีไม่อยากลงไปเกะกะนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาขนของกันแล้วเราไปเกะกะอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแฟนจะดุเอานะคะ เดี๋ยวจะกินหัวกันนะ เราก็จะมารอตรงนี้นะคะ บีก็จะทำในส่วนที่บีทำได้นะเพื่อนๆ ชายนะคะเอาหมามาด้วยอีกตัวหนึ่งน้องพอลลี่นะเดี๋ยว บ่ายๆนะคะเดี๋ยวบีจะถ่ายให้ดูน้องตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็นี่สองตัวนี้เขาไม่ค่อยถูกกันนะคะ นี่จะแสบมากตัวเล็กนะแต่แสบมาก ตัวใหญ่นี่เป็นน้องนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพี่อันนี้9ปีนะคะอันนู้น3ปีค่ะประมาณนี้ ไม่ค่อยถูกกันนะคะ บีก็เลยจะต้องจับแยกนะคะตัวหนึ่งอยู่กับลูกชายตัวหนึ่งอยู่กับบีนะคะในห้องนี้ นี่ค่ะตอนนี้นะบีก็ได้เก็บนะคะเก็บพวกกระดาษนะคะที่รองทำความสะอาดบีก็ได้กวาด เรียบร้อยแล้วนะคะแต่บีไม่ได้ถู <laughs> วันนี้นะคะจะต้องจับแยกนะโทนี่กับพอลลี่นะคะไปเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะลงไปข้างล่างนะคะว่า ผู้ชายนะคะเขาทำอะไรกันข้างล่างแล้วก็ไปถึงไหนแล้วมาโทนี่ komm her บีลืมบอกเพื่อนๆนะคะตอนนี้ไฮซุงของเรานะคะใช้งานได้แล้วนะบีก็มีความอบอุ่นนะคะไม่หนาวแล้วนะจ๊ะ เขาจะอยู่ด้วยกันสองคนไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะทะเลาะกันนะคะอันนี้ น้องชื่อพอลลี่นะเป็นหมาของลูกชายนะคะซึ่งตัวใหญ่มาก นะคะน้องน่ารักนะอันนี้3ปีอันนี้9ปีนะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ค่อยจะถูกกันโทนี่ไหน Alles gut Alles gut <laughs> ห้องนี้ก็ทาสีเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวบีจะรอคำสั่งว่าเขาจะให้บีนะคะเก็บ อันนี้เมื่อไหร่นะเพื่อนๆ ไฮซุงนะคะตอนนี้ทั่วทั้งบ้านเรานะคะก็ อุ่นแล้วนะคะไม่หนาวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแฟนบีก็จะมานะคะใส่ สวิตช์ไฟนะคะให้เรียบร้อยนะ วันนี้ค่ะลูกชายมาช่วยจับประตูนะคะ ลูกชายแฟนมาช่วยจับประตูช่วยยกช่วยอะไรนะคะ เพราะว่าเขาคุยภาษาเดียวกันมันจะเข้าใจนะภาษาช่าง
24 und
ห้องนี้นะจ๊ะ
sich einen Berg zu kaufen,
นี่ ก็ปูพื้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ประตูก็จะใส่เป็นแบบ
Kann.
บานเลื่อนจ้ะเพื่อนๆ
Wenn du das mit Passion machst,
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าแฟนบีก็จะต้องเก็บขอบๆนะคะ
Fertig?
ค่ะ พวกเราก็ได้นะคะ จะพากันกลับแล้วนะ แฟนบอกว่าพอแล้ววันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ได้งานหลากหลายอยู่นะ ได้ปูพื้นนะคะ เสร็จเรียบร้อย ประตูนะคะก็ใส่เรียบร้อยนะคะ ทางนี้ก็ทาสีเรียบร้อยคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะมาใส่ประตูนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใส่ประตูแบบเลื่อนหรือว่าเป็นแบบปิดเปิดนะเพื่อนๆ อันเดเลต
Ja, hier kommt dieselbe Tür.
Okay. โอเค
Und ja, hat lange gedauert bei der ersten Tür, aber nächste kann ich schon besser. Ja.
Ja, wir wissen, okay. Oben habe ich schon gemacht und
Ja.
morgen ist da, oder?
Ja, kannst du das machen?
Aha, wenn zum Beispiel wenn morgen kommt.
Ja.
Ach so, morgen.
Montag.
Montag.
Ha, musst nicht mitkommen.
Ja, kann ich.
Ja.
Wenn พรุ่งนี้บีว่าบีจะไม่มากับแฟนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหนาว
Im Winter zumindest.
Nein, den Strahler für sie eigentlich gekauft. Boah, weißt du, beim Baby mal scheißen?
ตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะบ่าย 3 โมงนะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมมากๆเลย แล้วก็หนาวมากๆด้วย ตอนนี้นะคะ แฟนของบีเขาก็จะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะได้งานเยอะอยู่นะจ๊ะวันนี้ ก็ถ้าชอบคลิปของบีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวบีก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ คราวหน้านะว่าเรานะคะทำงานกันไปถึงไหนแล้วเนาะก็จะได้เข้าอยู่เมื่อไหร่นะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้บีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายไปแล้วค่ะ สวัสดีกันลูก ไปก็เมียบัว ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.